จากพฤติกรรมภายนอก เราเคยเป็นมาก่อนนะอย่าลืมนะเมื่อไรที่เราเห็นตัวเองเราเคยดีเคยชั่วเคยแสดงแบบนั้นแบบนี้พอเรามาเจอคนพฤติกรรมเหมือนเราเราจะเหมือนก๊อปปี้เรามาเลยเราจะเห็นเลยโอ้คนแบบนี้มันเป็นนิสัยเหมือนกูเลยว่าถ้ามันไม่เปลี่ยนแบบนั้นมันก็ไม่มีทางจะถึงธรรมเหมือนฉันเพราะฉะนั้นคนที่จะถึงธรรมได้คือเห็นตัวเองเท่านั้น 1,000,000%เมื่อไรที่เราไม่เคยเห็นตัวเองละเราจะไม่มีทางถึงธรรมอะต่อให้ธรรมมันอยู่ตื้นๆเราก็ไม่ถึงเพราะเราไม่เห็นตัวเองไง มันไม่ได้เห็น มันแค่ยอมรับตัวเองนะทุกคน เราต้องยอมรับตัวเองว่าเรามีส่วนดีส่วนเดวส่วนทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะถ้าเรายอมรับจริงๆเราจะรู้เลยโอ้โหนี่แหละ ทำจริงๆมันต้องรู้ตัวเองนะไม่ใช่ไปรู้จากชาวบ้านชาวเมืองหรือจากครูบาอาจารย์นะครูบาอาจารย์ท่าน ชี้แนะเราแต่คนที่จะปฏิบัติและเห็นจริงๆคือตัวเราต่างหากเมื่อไหร่ที่เราเห็นตัวเองในทุก แง่มุมเลยทุกมิติเราจะโอ้โหมันจะยกระดับจิตของเราขึ้นเลยคือจิตเรามันจะยอมรับว่าพฤติกรรมเราดีบ้างไม่ดีบ้างแล้วจิตมันยอมรับปุ๊บมันจะเป็นการยกระดับจิตให้ขึ้นระดับพรหมขึ้นแบบไม่ต้องคิดอะไรเลยยิ่งเราอยู่ในศีลห้าอยู่ในพรหมวิหารสี่ทางเดินของมรรคมันมาอยู่แล้วไงทุกคนมันง่ายอ่ะ นะโอ้ กี่ทุ่มแล้วเนี่ย4 ทุ่มโอ้ยเดี๋ยวลงไลน์แล้วนะทุกคนนะเดี๋ยวจะตัดคลิปให้นะทุกคนนะเดี๋ยว ค่อยมาฟังย้อนหลังนะเนาะเดี๋ยวผู้จัดจะลงไลน์แล้วมันจะ5 ทุ่มแล้ว เดี๋ยวก็นานมากนะผู้จัดไม่ค่อยขึ้นไลน์นะเพราะว่าอะไรรู้ไหมผู้จัดไม่รู้จะพูดเรื่องอะไรเพราะว่าธรรมะมันสอนกันไม่ได้ไง ผู้จัดก็เลยจะมาแชร์แค่ประสบการณ์ว่าทำอย่างไรเราถึงจะเข้าถึงธรรมนั้นได้จริง เราไม่ต้องไปคิดอะไรมากหรอกฟังใครก็ฟังไป ฟังไปเรื่อยๆคนไหนที่เขา ฟังแล้วให้ปัญญาเราได้เราก็ฟังไปคนไหนไม่ได้ให้ปัญญาก็ผ่านไป อย่าไปซีเรียส เพราะว่าธรรมะมันสอนกันไม่ได้ นะ ลงไลน์แล้วนะทุกคนนะเดี๋ยวจะตัดคลิปจากในไลน์นี่แหละให้ ไอ้ที่ สำคัญสำคัญเนาะ ไปแล้วนะทุกคนนะ สวัสดีค่ะ